ท่าทางก็เหมือนนั่นน่ะ
ทำไมต้องใช้สองตัวด้วยอะ
อ๋อ
ไอตัวนั้นตัวซูมเหรอ
ตัวนี้วิดีโอฮะตัวนี้ไลฟ์สด
อ๋อ
อันนี้ถ่ายทอดสด
อ๋อถ่ายช่องช่องไหนอ่ะ
ช่องไหนครับจะได้เข้าไปดู
จะเข้าไปติดตาม
เฟซบุ๊ก เฟซบุ๊กไลฟ์ชื่อชื่อทีมอะไรนะยังไม่ได้นะ
อะไรนะครับ คลิกไซส์เมื่อกี้เหรอสีส้มใช่ไหม
สีส้มฮะ
สีส้มคลิกไซส์ครับ
คลิกไซกับคุณสิงห์นะ ก็มีแต่ข่าวฮุนเซนนะ
เออ <laughs> เต็มหน้าฟีดเลย
อ๋อ
อ๋อครับมา
ขับมา
อ๋อมันบังเต็นท์ <laughs> ที่อื่นเยอะแยะไม่ไปเตะมาเตะตรงเต็นท์นี่นะ คลิกไซต์นะครับผมฟุตบอลการกุศลครับวันนี้มอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆโรงเรียนปราสาท อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ คู่แข่งขันคู่นี้เป็น วี ไอ พี ฮะคนสิงห์ออนทัวร์กับ คลิกไซต์นะฮะคลิกไซต์เสื้อสีส้มคนสิงห์เสื้อสีเขียวนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ครับ ได้ไหม
ได้ค่ะเจอ
เจอแล้วนะฮะเข้ามากดไลค์กดแชร์นะ
ไลฟ์สดมันหน้ามันแคบไปเนาะ
มัน มันไม่รองรับเวลาเราเราตั้งแนวนอน
ไม่ให้ไม่ให้นอน
อ่าใครมีใครทำได้มั่ง
เป็นระบบ
เป็นระบบมันใช่ไหม เมื่อก่อนมันไม่เป็นนะเพิ่งมาเป็นพักหลังเนี่ย พอเราจะดังเท่าไหร่มัน
ไม่ยอมให้นอน
แต่ก่อนมันเตะที่สนามเลยนะแข่งบอลไทยครับอ่ะเนาะ
อ้าวเข้าไปแล้ว อ้าว
แม่นมาก พลังแขนสุดยอด
สวัสดีครับเมื่อกี้คงศรีรายงานข่าวกีฬา ฟุตบอลการกุศลที่โรงเรียนปราสาทนะครับ ผู้แข่งขันนะครับ เสื้อสีส้ม คลิกไซส์นะฮะ เสื้อสีเขียวคนสิงห์ออนทัวร์ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เอาละครับคลิกไซส์บุกเข้ามาครับ คนสิงห์ตัดไว้ได้ครับ โดยจาคนสิงห์
ไปดูป่ะ
คนสิงห์ลากไปคนสิงห์ สิงห์ยิงออกไปครับ
เดียวนิดเดียว
แล้วครับคลิกไซด์ต่อครับคลิกไซด์โยนยาวไปครับคลิกไซด์ผู้รักษาประตูออกมาตัด ฟาวครับ เอาครับเรามาเริ่มกันใหม่ครับเมื่อสักครู่มีปัญหาอุบัติเหตุนิดหน่อยครับ ครับสวัสดีครับเมื่อกี้ของสี่รายงานข่าวกีฬาครับ อ่าพบกันเช่นเคยครับ กับรายการฟุตบอลตะลอนทัวร์ อันนี้คู่พิเศษนะครับรายการการกุศลนะครับ ที่โรงเรียนปราสาทอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี คู่แข่งขันนะครับเสื้อสีส้มคลิกไซด์ ใส่เสื้อเขียวคนสิงห์ออนทัวร์
ไม่รู้เขาเป่าทีเดียว
ว่าไงครับคุณครู ดีครับ ดีครับ
เอาละครับเกมต่อเนื่องครับคนสิงห์กับคลิกไซด์ครับ
ส่วนดาวให้บอลง่ายๆไหลบอลง่ายๆข้างเส้นสองคน มีใครอะมี ตอนนี้มันจะมีข้างเส้นสองคนมี มีปากกายที่นะนะมีเจ้าปากกายยืน เดี๋ยวให้หวันให้หวันเล่นตรงกลาง เดี๋ยวเดี๋ยว quarter สองหวันมาช่วยให้ให้พอให้ พี่พี่เล่นเล่นตัวเป้าเล่นคน
เป้าเนาะ รับงาน
เล่นตัวเป้านะแล้วก็สี่สี่สองได้คนหนึ่งอ่ะกาย แล้วก็เอา ออส
พี่ออสอ่ะพี่ออสอ่ะ
ออสเล่นขวา เล่นเส้นขวาแล้วก็ซ้ายใคร
ผมผมไม่รู้ว่าเขาลงเลทยังไง
มันไม่มีเลทนะดูแล้ว ดูแล้วไม่มีเลท ซ้ายก็เอา เอาไอ้หวันเอ้ยผู้พันหวัน นะตอนนี้ พื้นที่ตรงกลางถ้าเกิดโดนลุกฝั่งขวาพี่ บีบมา บีบมาคุมพื้นที่ตรงกลางช่วยเขานิดนึง
ครับผลสิงห์นำคลิกไซด์ครับสองประตูต่อหนึ่งครับ
นะครับอย่าไปยืนลอย นะครับ ออสเหมือนกันนะออสนะเล่นสี่สี่สองเวลาโดนโดนโดนรับพยายามมารับสาเชฟบอลไว้
เอาเขาเห็นไอ้โกมาเล่นในใคร ทีมเราแหละ ยังหาโค้ชไม่เจอ
คลิกไซด์เสื้อส้มครับ
ไอ้โกมา
คลิกไซด์ได้เคลียร์
เล่นกับเรา
เอ้า
ลูกมันยืนอยู่ตรงอนุสาวรีย์
เดี๋ยวสลับกัน
ไอโคก็เล่นอยู่กับเราเนี่ย
เดี๋ยวพี่โต้งพี่โต้งกับพี่โต้งกับเนี่ยกับเต้ยคนละ
ไม่ใช่โต้งมันเล่นหลังไม่ได้
รู้ไงเดี๋ยว
เล่นหน้ากลับ
โอ้ยนี่เพื่อน
เล่นหัว
ไอ้โต้งเนี่ยมันคอยเก็บบอลตรง
เหมือนเหมือนเหมือนไอ้โตแหละ ต้องเล่นคอเลย เล่นหน้าแล้วตอนนี้
ไม่
ครับคุณลินอินเตอร์ครับลิน
โต้งไม่เล่น quarter สอง
คุณลินถอนถอน
ต้องบอลอีก
ไม่รู้แหละก็ดูแล้วกันว่าฝีเท้าของเต้ใครดีกว่ากัน
วันนี้ฟุตบอลการกุศลนะครับมอบอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียน ปราสาทอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด วันอาทิตย์ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยิงสายยิงเข้าไปผู้รักษาประตูเก็บไว้ได้เอก ผลสิงห์โยนยาวมา คลิกไซด์
คุณผมนี่ไม่ได้ร่วมงานมาหลายสิบปีแล้ว
แค่ได้ยินเสียงพี่พูดโทรศัพท์ผมก็ดีใจแล้ว
เมื่อก่อนเล่นอยู่พวกชุดใหญ่
ผม
ชอบบ่น
ก็เลยมา
ใหญ่ด้วยใหญ่ด้วย ผมไม่ลง ไม่ใช่หนังมีแล้วบ่นก็บ่นไปหลัง
คลิกไซด์โยนเข้าไป ผู้รักษาประตู ออกมาตะคุบไว้ได้ครับออฟไซด์ครับ
แต่ผมไม่ออกเล่นข้างนอก ก่อนมันดีมันดีหลายหมดแหละก่อนนะ
ออฟไซด์
ที่นู่น
ลูกตั้งเตะของคนสิงห์ออนทัวร์
มาเล่นนี่เล่นอยู่อยู่อยู่ไม่ไม่ไปไหนเขาก็ชวนไปเล่น
คนสิงห์
แต่ก็แข่งตลอดนะ ปีก็ไปเตะบอลนี่ได้เจ็ดคนบ่อย
คนสิงห์โยนมาครับเอาบังตุเอาบังตุ
บ้านผมเตะเจ็ดคนเรื่อยเลย แข่งเจ็ดคน
บังตุมินบุรี บังมาเอง
เพราะสิบเอ็ดมันต้องใช้
เพราะสั้นๆ
รายการใหญ่ๆเลยใช่ไหมมันยากไง จัดสิบเอ็ดเจ็ดคนยาก เจ็บมั่งอะไรเงี้ยเล่นแม่งไปเรื่อยเปื่อย เล่นกับพวกประหลัดพวกนายอำเภอ ไปทุกอย่าง คือ
ครับบอลเป็นของคลิกซ้ายครับคลิกซ้ายได้บอลอยู่คลิกซ้ายมองหาเพื่อน เคาะสั้นๆยังไม่ยิงครับ
ผมก็ไป
ลากไปเอง
ก็เล่นกับพวกนี้แหละ
เปิดมาให้
เล่น
คลิกซ้าย
มันก็จับปลาก็ส่งส่งทีมเลย
เปิด ออฟไซด์อีกครับ คลิกซ้ายออฟไซด์
เตะไปไหนก่อนแล้ว ตอนนี้สนามก็ยังดีนะสูง เป็นน่าเร็วมากเลยได้นี่แหละสนามไม่ไปนี่ไปบนสะพาน
คนสิงห์เคาะสั้นๆครับคนสิงห์ คนสิงห์คืนออกมาให้บังตุ
อยากไปเล่นอยู่สนามไม่เล่นนอกสนามดี แต่ไปสนาม บางทีสนามที่อยู่เล่น เปิดค่ายเลยครับผมเล่นอยู่ แล้วนี่เจอกันพวกนึงอ่ะ
อืม
ไหนอ่ะ
ทำไมส่งตังค์ให้กันง่ายเลยมันเคยเล่นอยู่ด้วยกันมา
ขายที่ไหน
ก่อนนี้ก่อนนี้เขาจะไปเป็น นายจ่า ขึ้นนอนอยู่ที่วัด มันทักษะมันดีจะตายเล่น
เดี๋ยวดิครับ
นี่ครับ สวัสดีครับ เหงื่อท่วมเลย แสดงว่าฟิตแสดงว่าฟิตจัด เหงื่อดีจังเลย
ไปแล้วครับคลิกซ้ายคนสิงห์ดักไว้ได้ต้น
นี่เราก็ไปไม่ได้บ่อยสองโตแล้วพวกกันชุดแกะชุดแกะกา เป็น
คนสิงห์ตั้งใหม่ครับลุดลุดเพชรบูรณ์เปิดมาให้บังตุ จับบอลลั่นไปคลิกซ้ายตัดไว้ได้ครับคลิกซ้ายคลิกซ้าย
โอ้ย เล่นด้วยสนุกอ่ะ รอ เอาไปซื้อแบบหน่อม
คลิกซ้ายโยนมา ผู้ผู้ตัดสินบอกไม่เป็นไรครับ เอาคนสิงห์ครับรุดเพชรบูรณ์ รุดปั๊มไปแล้วครับรุดเปิดไป
ไม่วิ่งอ่ะ
เดี๋ยวให้วิ่งได้วิ่งเลย
พักพักสองพักสาม
ฟาวครับใส่ฟาว
เหมือนกัน เหมือนกัน ของกว่า
พี่เลนะ
เขาของกว่า
เออไม่ใช่เหมือนพี่เลเหรอ
หัวโล้น
ไม่ไม่มากไม่เต็มที่เลย เราซ้อมไม่ต้องวอร์มไม่อะไร อืม ต้องวอร์มก่อนก่อนเล่น
ไอ้ดมมึงเล่นมีพีไหมเนี่ยเขามีวีพีเขาเชิญอยู่
เอาได้ไปแข่งไปแข่งสนาม
แต่ใบไม้นิ่งเลยเนาะ
เนี่ย
ไอ้นั่นก็ไม่ได้ไปเก่งหนีเลยมืออาชีพอะ
ใช่ป่ะวีพีทบตัวซูดอ่ะ
คนสิงห์ครับ
ไอ้ไอ้
เควินเดอร์บอยครับไอ้ลูกฟรีคิกนะฮะ
ที่ เออ ที่ได้ที่สามอ่ะ
ยี่สิบห้าหลาครับ
เล่นวันแรก
ข้ามคานไปไกลเลยครับดาวยิงสูงสุดครับข้ามคาน เควินเดอร์บอย ปีกซ้ายเปิดยาวมาครับปีกซ้าย ปีกซ้ายเปิดมาทางซ้ายครับ ปีกซ้าย เปิดมาตรงกลางให้เพื่อน แทงไปทางขวา คลิกซ้าย เปิดไปเอา ไม่รู้กันครับ ผู้รักษาประตูคนสิงห์ ฝั่งคลิกซ้ายเจ็บนะฮะฝั่งนี้ คลิกซ้ายเจ็บ
เป็นแบบทองมาก็ข้ามไม่ผ่าน แล้วก็ มันไม่ไม่บอกว่าจะเอาอย่างไรแล้วกูขายเสียแล้วอะไรเงี้ย
เท้าอะไร
เนี่ยมิซูโน่เนี่ยรุ่นใหม่มันเลยไม่ไม่ขายเยอะ ไอ้เดียวเราเนี่ย แต่ลูกค้า ไม่หกพันกว่า คือเราเมื่อเราอยากได้
เจ็บนะคลิกซ้ายเจ็บ
แต่ได้ค่อยๆปรับนะ ได้ เราเชื่อใจนะ เราเจอหน้าบอลทุกวัน
เออเขาถามหา
พุ่ง น้ำแรงอื้อหือ ไม่อยู่เลย
โอเคครับผอต้องขอบคุณทีมฟุตบอลวัวซุดนะครับ นะต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ผู้ใหญ่เจ้าของวัวซุดมาเองเจ้าของวัวซุดมาเองชุด ชุดตลกก็ทำให้ผมนะเนี่ย ชุดตลกก็ทำให้ผมนะผมจำได้ชุดตลกขอบคุณว่า ชุดตลกชุดอะไรกุ้งไงกุ้งสุธิราชวินัยเปอร์เนี่ยเฮียก็ทำให้ ขอบคุณครับขอบคุณผู้ใหญ่นะครับขอบคุณ เด็กๆบอกว่าขอบคุณอ่ะขอบคุณอย่างอ่ะหนึ่งสองสาม เยี่ยมมากเยี่ยมมากลูกอ่ะไป ไปพักผ่อน เรียกพี่ดีกว่าเนาะ อันนี้ลุงเลยประกาศเนาะอ่า อันนี้ รุ่นเดียวกันนี่ผู้จัดการรุ่นเดียวกันอ่ะอ่าเชิญพี่ๆทีมวัวสุดเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับไปไปได้หลัง อ่าอ่าเอาไปอ่ะตรงกลางได้นะ อ่า อ่าเชิญครับมานี้มันก็ได้ครับเอ่อพวกพี่ๆนะครับมานี้ว่าอ่า อ่า เห็นไหม เห็นไหมหมดไหมครับหมดไหมหมดไหม หมดป่ะ อ่าหมดนะอ่าดูอ่ะให้ให้ให้ตรงป้ายอ่าเออนี่อ่าโอเค อ่าอ่าพูดอะไรนะครับ อ่าใช่ใช่ใช่
ไอ้หนูพูดที่ใช้ภาษาของตัวเอง
อ่าขึ้นไปข้างบนอีกเหรอเอาเอาเอาเด็กหรือคือเอาผู้ใหญ่ครับ อ่าตัวเล็กอ่าตัวเล็กไปนู้นลูกอ่าตัวเล็กไปไป ไปอ่าตัวเล็กไปนู้นไปนู้น เอาไหมเอาไหมเอาไหม ตัวเล็กตัวเล็กเลย
น้องน้องน้อง
อาจารย์เดี๋ยวแป๊บนึง ตัวเล็กมานี่
มานั่งวันอาจารย์นี้ได้ไหมครับ
อ่าตัวเล็กมานั่งเนี่ยแล้วถ่ายรูปโบตุ๊ดอะป่ะตัวเล็กขึ้นมาป่ะ โอเคค่ะ อ่ะอันนี้เคลียร์อันนี้เคลียร์ อันนี้เคลียร์ อันนี้เคลียร์เดี๋ยวตัวเล็กมานั่งนี้ ทางผอนะครับผอโรงเรียนวัดประสาทนะครับก็ ขอขอบคุณนะครับนักฟุตบอลทุกทีมนะครับที่มาช่วยเหลือนะครับวันนี้ก็เป็นงานเปิด ครบรอบโรงเรียนนะครับ ขอบคุณนักฟุตบอลทีมเวอร์ซุสทุกท่านเลยนะครับทีม วี ไอ พี ทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับที่
อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะน้ำมันเหลืองแล้วก็น้ำมันเขียวนะคะที่เรานำผลิตภัณฑ์มาแนะนำสำหรับทุกท่านด้วยนะคะท่านที่ปวดข้อปวดเข่าอะไรต่างๆนะคะรู้สึกเล่นกีฬาแล้วรู้สึกมึนหัวมึนหัวมึนหัวเวียนหัวอะไรต่างๆหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมนะคะคนเฒ่าคนแก่ใช้ดีมากไม่จำเป็นต้องเป็นคนเฒ่าคนแก่นะคะหรือจะเป็นเด็กนะคะวัยรุ่นนะคะผู้ใหญ่ได้หมดค่ะที่เรียกได้ว่าอยากเอ่อเรียกว่ามีอาการหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมเป็นลมเป็นแรงปวดข้อปวดเข่าเล่นกีฬากีฬาแล้ว นะคะรู้สึกว่าอยากจะเอ่อแก้ปวดเมื่อยนะคะแก้ขัดยอกนี่เนี่ยตัวนี้ใช้ดีมากๆเลยนะคะนี่ค่ะน้ำมันเหลืองของเรานะคะก็แวะมาสอบถามได้เช่นกันจ้า วันนี้นะคะหนูต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะมาพร้อมกับนี่เลยค่ะพี่อีทโปงลางสะอื้นนะคะขับมาโฮมเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะวันนี้เราสองคนอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะมางานฟุตบอลการกุศลนะคะว่าทำความรู้จักกับผู้ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านนายกนะคะ ไม่ใช่ พี่ชื่ออะไรนะคะ
ทรงเดชนะครับ
พี่ทรงเดชเอ่อก็คือ เป็นสปอนเซอร์
เจ้าของอะ
เป็นเจ้าของกีฬาแบรนด์เวอร์ซุสนะครับ
เจ้าของแบรนด์กีฬาเวอร์ซุสนั่นเองนะคะนี่วันนี้ก็เป็นสปอนเซอร์หลักของเรานั่นเองนะคะอ่าแล้วก็นี่ทีมงานกองเชียร์นะคะจากที่ไหนกันบ้างขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยเร็ว ยังดังไม่พอดังกว่านี้อีกนิดนึงขอเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะ เออเอาแบบนั้นแหละเอ้ยให้มันคึกคืนหน่อยนะคะอ่ะวันนี้นะคะเรามีสิ่งดีๆผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำด้วยนะคะนี่นะคะวันนี้พี่อีทโปงลางสะอื้นกับหนูต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะศิลปินตลกหน้าตาดีแต่ติ้งต้องนะ <laughs> วันนี้เอาภูคาวพัดมาแนะนำสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะทุกท่านที่อยู่ณที่นี้นะคะที่มีปัญหาสุขภาพหรือว่าเราไม่มีปัญหาสุขภาพเองแต่ว่าญาติผู้ใหญ่ของเราพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาของเรามีปัญหาสุขภาพก็ลองทานดูนะคะกับภูคาวพัดนะคะนี่นะคะสุดยอดมากๆเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ความดันนะคะไขมันต่ำหรือจะเป็นในเรื่องของอาการไมเกรนนอนไม่หลับนี่นะคะภูคาวพัดช่วยคุณได้อย่างแน่นอนนะคะสรรพคุณนะคะของภูคาวเนี่ยก็อยากจะบอกว่าสุดยอดจริงๆเลยนะคะเข้าไปดูใน Google ได้เลยนะคะว่าสรรพคุณไม่ว่าจะเป็นน้ำเหลืองเสียเอออะไรเอ่ยนะคะหรือจะเป็น สร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายนะคะท่านที่มีปัญหาสุขภาพไม่ควรพลาดเลยกับพลูคาพัดฝากไว้ด้วยวันนี้เราจัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะจากปกติราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะราคาข้างขวดเราไม่ขายหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเราขายแค่เฉพาะวันนี้วันเดียวโปรโมชั่นสำหรับทุกท่านที่อยู่ณที่นี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเรียนเชิญเลยค่ะทุกท่านค่ะนะสำหรับท่านที่สนใจก็แวะมาสอบถามได้นะตรงนี้นะจ๊ะอ่า พี่อีทมีอะไรจะพูดคุยไหมคะนิดนึงอ่ะให้พี่